สวัสดีครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปด้านในพญาเขกนะครับไม่ได้เข้าไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ นะครับผม นี่ ลานสักการะ แห่งใหม่นะครับผมที่อุทยานได้ จัดทำให้นะครับผมอยู่บนนี้นะครับ อืม ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับผม อืม โอ้ย มันผึ้งหรือมันอะไร หลายคนมาเนี่ยจะไม่ค่อยเจอผม นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ผมก็จะอยู่ ถึงเย็นนะครับผมถึงบ่ายเย็น นะครับแต่ถ้าวันธรรมดาผมอยู่แค่ครึ่งวัน นะครับอีกครึ่งวันผมก็จะไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมไปเรื่อยนะครับผม เออ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยทางติดบันไดบันได
บุหรี่หมากพลู บายสีนะครับ เดี๋ยวนะผมลืมลง TikTok นะครับผม เดี๋ยว
อันนี้ที่มาทำหัวเกียร์ใช่ไหมคะ
ขอลง TikTok ก่อนลืมลง
ตัวนี้นะคะเราก็ทำงาน นะคะ ซื้อมานานแล้วค่ะใช้จนคุ้มแล้วนะคะ อันนี้ทดสอบการนั่งความแข็งแรงนะคะจากน้ำหนัก
นั่งเห็นในโทรศัพท์
นั่งสบายเลย
ครับผม
ฉันเอาเอาไข่มามาเป็นอันสามสามเขาเรียกสามแผงจริงเหรอ
อ่าสามแผง
อยู่ข้างบนน่ะเจ้าก็เอาจำนายแจกใจเพิ่นแล้วฉันบ่เอากลับ
อ๋อ
อันฉัน
หมายถึงว่าพี่ไหว้เสร็จ
ไว้แล้ว
ยังอยู่หรือเอากลับไปที่รถแล้วความหมาย
ไม่ไม่มันอยู่บนนี่เนี่ยเนี่ย
อ๋ออยู่บนลานนี้ใช่ไหม
เออฉันเห็นเจ้าอยู่ในโทรศัพท์ตอนครั้งแรกที่ดูนะฉันเห็นเจ้าว่าเขาเขาฝากแกบนที่นี่แต่ว่าบ่รับบ่รับไอ้อหยัง ขอพรให้มาขอด้วยตัวเอง
อ่าใช่ใช่
ที่นี่ฉันน่ะไปเห็นอยู่ในหัวงูนั้นเห็นหาสามฉันก็บอกเพื่อนฉันหมดเลยแต่ว่าฉันบ่ซื้อที่นี่สรุปแล้ว ที่นี่ฉัน อยู่ต่อมาฉันก็คิดว่าเอ๊ะทำไงปูถ้าเกิดฉันได้ถ้าเกิดฉันเอาไข่มาถวายจากสามแผงเก้าสิบลูกที่นี่เขาไปไหมเขาไปหน้าบ้านฉันเลื่อยตัวยาวยังไงเลย ขากลับก็เสียงบอกว่าหนึ่งหนึ่งหกแปด อีงวดนั้นมันออกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ที่นี่ฉันก็ซื้อไปสี่ตัวเขาบอกว่าฉันน่ะถูกอ่ะฉันไม่รู้หรอก เขาว่าฉันถูกสามร้อยฉันได้สามร้อยแล้วทีนี้ฉันถูกสองตัวหนึ่งหนึ่งอีกน่ะฉันก็ได้ซื้อเสร็จแล้วปูให้ฉันเจ็ดร้อยบาทโอ้ยเหมือนให้ค่าน้ำมันฉันมาเลยเนาะ เดี๋ยวฉันมีโอกาสฉันจะมาฉันก็ว่างี้ที่นี่พอดีลูกฉันน่ะมันตั้งใจว่าจะบวชที่นี่ฉันก็เลยมาขอพรพระน้ำแล้วก็ชวนลูกมาไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแม่เหมือนไปกรุงเทพไปเอามา
อ๋อ
มันขับรถชิ้นมันเอารถลุงหมอมาด้วยเนี่ย ลุงหมอน่ะเสียชีวิตแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นให้อนุญาตขับรถมาเอารถมาครับพาเมียพาลูกเพิ่นมาสินะ
อ๋อ ครับ
ฉันเลยมีโอกาสฉันได้ได้มาฉันเลยเห็นหน้าฉันจำได้เอาใคร แล้วเจ้าสิเฮ็ดเด้อ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ฉันก็คิดในใจนะถ้าเกิดเจอน่ะฉันจะบอกพี่คนนี้แหละให้เอาใคร เหมือนเจ้าต้องการให้ใครเจ้าก็ให้ ฉันฝากเลยเด้อ
อ่า อ่าครับผมครับผม
ฉันเอามาไปเลยสามแผงฉันเป็นเชือกผูกสีแดงแล้วฉันก็มีหมากมีผู้วางอยู่ตรงนั้นมีน้ำมาแพ็คนึงน้ำแพ็คฝาชมพูวางอยู่ระหว่างกลางนั่นเลยฝากเลยเด้อ
ครับครับผมได้ได้
ฉันจะได้กลับเลย
ได้เดินทางปลอดภัยครับพี่มีโชคครับผมครับ อ๋อ
ได้บอกน้ำมันตัวเห็นแต่ในโทรศัพท์ที่นี่ฝันไงฝันแล้วเพื่อนไปบอกหวย
ครับ อ่ะ ไป นะครับ
รายได้เป็นร้อยล้าน ฝั่งนู้นก็ย้ายมาฝั่ง ถ้าทำไม่ได้ ถ้าทำ ทำตรงนี้น่าจะเป็นทาง
สองป้ายนี้ให้หน่อยเนี่ย
ใช่ มันอยู่แค่ตรงสะพานนี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีที่จอดไง เราจะเดินลงเนี้ยลำบาก
วันนี้ทำไมไม่มีอุทยานมาเลย
ไม่มาแล้วมา
นึกว่าเลิกมาแล้ว เราก็เดินไปเรื่อยผมดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดตลอดเวลานะครับทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันที่หกตุลาคมนะครับ หกตุลาคม หกตุลาก็ ผมจะมาอีกทีนึงก็น่าจะก่อน ก่อนกลับบ้านนะครับผม ก็คือสิ้นเดือนนั่นเองนะครับผมนั่นแหละ ก่อนก่อนปีใหม่นะครับผมจะเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับ อืม
หนูดีมาไหม แต่หนูดีวิ่งออกหน้าเลยไปเลย ออกหน้าแล้ว
เออ เดินธรรมดาตัวจะไปวิ่งวิ่งก็เหนื่อยแล้ว โอ้น้ำลงมากแล้วนี่ดูสิ จนแบบว่าเห็นพื้นไปเลยนะแต่มันดูถูกพื้น ไม่อยากเหนื่อยไหม โยนลงน้ำเลยให้ลอยไปโน่นไปรอเอาที่โน่นทีเดียว
เอาไหมเดี๋ยวพี่ เธอไปคนเดียวนะ
โยนหนูดีลงน้ำ จะได้ลอยไปสบาย
เออแล้วหนูก็ลอยไปรอพี่โอมอยู่นู่นแล้วแม่ก็ตี
เออ ไม่ ไปถึงโน่นก็คือ ฟูขึ้นมาเลย <laughs> ไม่ได้อยู่สภาพเดิมนะเออ
โดน
เป็นผีเฝ้าป่าเลยทีนี้
โอ้มีน้ำลึกๆไม่ตื้นเลยน้ำตื้น
จนหินสองก้อนนี้โผล่ออกมาเลยเห็นไหม แห้งจะแบบว่า
ขาตั้งกล้องเธอนี่
ลงลึก
ดีๆเนี่ย
เนี่ย
เดินไปเดินหัว
เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟัง มันมี creator บางคนนะครับผมนี่มาถ่ายบอกว่าเนี่ย ผุดขึ้นมาอีกองค์อีกตัวแล้วอย่างเงี้ยคนด่ากันเต็มเลยนะครับผมเนี่ย คือไม่ได้เหมือนเลยนะ เนี่ย สามก้อนเนี่ยไม่ได้เหมือนเลย นะครับไอคนถ่ายนี่ก็เอาแต่ยอดวิวอย่างเดียวไง ไม่ได้สนอะไรเลยนะครับผม นะครับ creator นะพวก creator นะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์ด่าเป็นหมื่นอะ <laughs> คอมเมนต์ด่ายับเลย ฉะนั้นแล้วก็ตามอย่างมีสตินะครับผู้คน อืม เนี่ยดูที่เหมือนตรงไหนนะ กลมๆ
หน้าที่พาซื้อเรือมาพาย
อืมนั่นแหละครับ เอามาแล้วตอนนั้นน่ะพี่เอาอันนั้นมา ได้ถือกลับมา ไม่ได้อ่านป้ายต้องอ่านป้ายข้างหน้านะครับพี่ เห็นไหมนี่แหละคือบางที คือก็อย่างว่าแหละคือจริงๆอ่ะป้ายทำไม่หมดนะแต่ว่านักท่องเที่ยวบางคนเขาก็แบบคือไม่ได้สนอะไรนะเดินอย่างเดียว บางทีบางคนเขาก็บอกให้ฟังนะ <laughs> เราก็เลยอ่ะปล่อยเป็นธรรมชาติแล้วกันไม่บอกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออให้เขาถือกลับไปกลับมาเอา <laughs> ถือกลับไปกลับมาเอา เข้าใจอยู่บางคนเขาไม่ได้ติดตามตลอดไงเขาก็เห็นคลิปใน TikTok บ้างในเฟซบ้างในอะไรบ้างเงี้ยก็นึกอยากมาก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไม่ได้ดูมาตามกระแสเฉยๆนะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครดูตลอดก็จะเข้าใจนั่นแหละนะครับผม พักหลังนี้ผมก็ไม่ค่อยบอกกันนะก็ปล่อยเลยนะใครจะไป ถือไปไหว้ตรงไหนยังไงผมปล่อยเลย นะครับบอกไม่ไหวพูดง่ายๆนะครับอืม ก็ถือว่าน้ำลงเยอะพอสมควรนะครับ มารอบนี้ คือแบบไม่ได้มานานนะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เออ น้ำลงเยอะมาก อ๋ออีกเรื่องหนึ่งผมอยากเล่าให้ฟัง ไอ้คลิปที่ผมนั่ง กะละมังมานะครับผมคือมันเป็นมันเป็นคลิปเก่าที่แบบนานมากนะครับผมสวัสดีครับ เป็นคลิปเก่าที่นานมากนะครับ เออแต่ว่าผมก็ขึ้นหัวข้อให้อยู่นะอยู่ตรงหน้าปกว่าโอ้ยเป็นคลิปลับของผมเลยผมไม่เคยลงอะไรอย่างเงี้ยเออจนแบบไม่กล้าลงอีกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบคลิปปัจจุบันนะครับถ้า ถ้าปัจจุบันลงน้ำคือโดนปรับห้าพันนะครับ <laughs> ลงไม่ได้แต่อันนั้นตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมมานะครับ อืม อุ้ย หมุน ช่วงนี้ก็คนไม่แน่นหรอกนะครับแต่ว่าก็เดินได้แบบเรื่อยๆนะครับมันไม่เหมือนตอนที่จอดรถบนสะพานแล้ว แน่นเอียดนะครับตอนนั้น
เห็นแต่ในคลิปมาเจอตัวจริง
อ๋อครับผม
ไม่หิว ไม่หิวแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินอิ่ม
เอาเกาะเกาะเอาดิ เกาะอะ เกาะไหม เออมาดูดู
เดินง่ายอยู่แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้มันเดินง่ายแล้ว
แต่วันนี้น้ำลงเยอะเนาะ
อ่าลงลงเยอะครับผมจนแห้ง
น่าจะเห็นชัดเนาะ
ครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็บอกว่ามีหลายคนว่าเหมือนคล้าย
หรอ
นี่ หายให้ดู
นะ
แถวนี้มันดงงูเนาะทุกคน เออดงงูเนี่ยแต่ป่าเนี้ย อืม
อีกไกลไหมนี่ อีกไกลไหม
ไม่ไกลครับไม่ไกล
ว้ายเมื่อยแล้ว
น่าจะประมาณสักหกร้อยเมตร หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรอะไรไม่เกินนี้
แล้วเลาะไปที่ ตากแดดเลยไง
จากกอไผ่นี่อยู่ปิ่มๆน้ำก็จนแบบแห้งลงไปเลย
เมื่อยขาแล้วนะเนี่ย
ลื่นลื่นลื่น สองคนนั้นระวังลื่นตกน้ำนั่นน่ะ
ดีนะฝนไม่ตกเนาะ
อ่า
เออไปคนเดียวเลย
ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนดูบรรยากาศตามทาง
แต่ถ้ามาอีกแล้ว
ครับผมไม่ได้เข้ามานานแล้วพี่ อาทิตย์หนึ่งอ่ะผมไม่ได้เข้ามา อ่าอาทิตย์หนึ่งครับ
ขอถ่ายรูปคู่หน่อย
ได้ได้ครับพี่ อืมรัวๆเลยครับ
เผื่อเลือก
อ่าเผื่อไว้เลือก โอ้ขนมมากินด้วย
โอ้มันก็ไกลปลูกอยู่นะ เออ เหนื่อยขาแล้วรุ่น
ถ้าเดินแบบว่าเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่เหนื่อยนะครับผมเดินแบบเรื่อยๆก็จะไม่เหนื่อย
ดีจับราวเนี่ย
สบายสบาย
จับราวไว้
จับถึงหรือเปล่า
จับถึงไหมหนูเออถึงเลย
อ๋อกูกูเด็กนอน
ใช่ไหม มันก็บอกรายละเอียดขนาดนี้เสร็จแล้ว อยากให้มันลื่นๆอ่ะ เออ มันจะปิ้งไปนู่น
แสดงว่าเราตัวนี้เอาออกไงเนี่ย โดนแซวเอาออกเลย
แต่น้ำไม่รู้
อ๋อยังอยู่เดี๋ยวให้หนูดีจับเรานี้นะ เวลาเดินจับเราข้างหน้านะ ให้หนูดีจับนะมามาเร็วๆมาจับ
ไปอยู่ข้างหน้านะจอน
มาจับเรา ไม่มาจับเราเนี่ย มาจับเรานี้เดินหน่อยเร็วๆนี่
วันนี้มันน่าสนุกมาก
มาจับเรานี้เดินหน่อยเร็ว
แก๊ป
จับ
อ่ะหนูดีลองจับ
มาจับมาจับดิมาจับดิ
พี่ให้ยี่สิบบาทพี่ให้สิบบาท
เออให้สิบบาท
อันนั้นจอนจับให้ดูหน่อยที่จับยังไงจับเรา
มาจับดู <laughs> จับเรานี่เดิน
ไปต่อ
เร็วมาจับเราเดินเร็วๆนี่
เร็วพี่เอาไปก่อนเลยไหม หาพี่ออมเดินก่อนนะหนูดีค่อยตาม พี่ออมเดินตาม
<laughs> อ่ะมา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  ไม่พูดไม่หือไม่อือเลย อึกอักอึกอักอยู่
ตอนกลับมาได้ลงน้ำตา เช้าแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปอยู่นี่เอาไปนอกป่าเขามันเป็นอะไรเดี๋ยว เสียงอะไรก็ออก นี่ไงคะบอกเลข ฟังที่เลขอะไร มันไปบอกว่าแป๊ะแป๊ะแป๊ะมันไปบอกเลข ระวังรื่น ออมระวังรื่นนะ มันก็นั่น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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่านั่นนั่นเห็นไหมน่ะ รองเท้าหลุดแล้วน่ะ เดินดี
เขาบอกแล้วว่าห้ามออกนอกเส้นทางเห็นไหม
อันตรายค่ะ
อันตรายค่ะ ไปก่อนเลยค่ะ
ๆเดี๋ยวลองนะล้มใส่ไม้นั่นแหลมๆนะ
นั่งรอก่อน
วิ่งไปวิ่งมามันก็เหนื่อยแล้ว
เดินไป
<laughs> เดินเฉยๆยังเหนื่อยเลย อ่าพักครับพัก
ขาล่าแล้ว
อ่าขาลากค่อยๆไปครับผมช้าๆดึงครับผมดึงมันมีเชือกให้ดึงดึงเอาเลยครับ
ดึงเชือก
อ่า มันจะได้เหวี่ยงได้ ได้แรงเหวี่ยง
ปลูกในอย่างนี้แล้วก็ ซื้อมาเพื่อ
อันนี้เดินแบบช้าๆนะครับปกติเดินเร็ว ปกติถ้าไม่มีคนอาจจะเดินเร็วแต่มีคนก็เดินช้า
ถ้าไม่เสี่ยงลื่นต้องลงทางนี้ แต่ขั้นบันไดมันก็แน่นอยู่นะ เราเดินทุกวัน
คนเยอะไหมพี่ข้างใน เยอะอยู่เนาะ
มา
ไป
มายังมายัง อ๋อ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งเดี๋ยวมันจะเหนื่อย ตอนที่หนูมาแรกๆตั้งแต่สามวันแรกทางไม่ดีขนาดนี้
อืม
มันจะดีอะไรแล้ว สามวันที่เขาลงไม่ใช่
เออก็ด้วยกันนั่นแหละพี่ก็มาหลังสามวันนั่นแหละ
แต่เราไม่เจอกันเพราะเราหนูมาก่อน
อาจจะมาก่อนหนึ่งวันน่ะคิดว่า
เรามา
พี่มายี่สิบเก้า
หนูมาโอ้ก่อนนั้นเยอะเลย
เฮ้ยเขาเจอยี่สิบสี่ เขาเจอยี่สิบสี่ ที่เจอนะลงรูปอ่ะยี่สิบสี่
เดี๋ยวไปดูคลิปกัน
ที่เจอ พี่นี่สัมภาษณ์มาหมดแล้วถามมาหมดแล้ว ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอาจจะมานั่งอาจจะมายี่สิบเจ็ดก็ได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ถึงยังอยู่ที่เดินเดินใกล้ถึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว มีน้ำ
ไม่รู้ว่าเจอแล้วเขาโพสเลยหรือเปล่านะแต่น่าจะโพสอยู่หรอกเจอแล้วโพสเลย ยี่สิบสี่ โอ้โหหิน อ่า นี่ ปกติมาไม่เคยเห็นหินข้างล่างนะ นี่แต่ว่าน้ำมันลงเยอะ
อันนี้ก็ก้อนใหญ่มากเลย
แล้วก็หินก้อนใหญ่อยู่ตรงกลางๆนู้น มีอีกเห็นไหมดำๆเงาๆ
โอ้โหน้ำลง
ผมไปมาหลายที่นะทุกคนนะหินที่คล้ายงูน่ะอยู่ที่นี่เนี่ยเยอะสุด ผมไปมาหลายป่าแล้วป่าไหนก็ไม่ค่อยมีหินคล้ายงูฉะนั้นเราก็เลยกำลังจะบอกว่าที่นี่นะดงงูครับผมงูเยอะสมัยก่อน บางทีดวงจิตของคนสมัยก่อนเขาอาจจะแบบว่าไปอยู่กับ ต้นไม้บ้างไปอยู่กับหินบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วแต่ความเชื่อนะครับทุกคนนะ ความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่ามันมีพี่คนหนึ่งเขาฝันนะครับผม อ่าที่เขาเอา หินศิลาสองก้อนอ่ะใหญ่ๆครับผมไปไว้บ้านอ่ะก็เป็นอ่าคู่พี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อืม
อย่าลอง โอ้ ดูสิ น้ำยัง
ดวงจิตเขาก็จะไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็เล่าสู่ฟังนะครับทุกคน
ออมได้บอกน้องออนไหมว่ามานี่
อ่ากลับแล้วพี่สวัสดีครับ
พายายมาเบิ้ง
อ่า
พญาเข็ก
ครับ เดินทางปลอดภัยขอให้มีโชคนะครับแม่ อ่าสาธุเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ ป้าหินก้อนนี้จนจนผอมอ่ะ เออไม่ได้มานานจนหินผอมอ่ะดูสิปกติมันมองไม่เห็นไงมันน้ำท่วมแต่ตอนนี้น้ำมันลงเยอะ เออ ผอมเลย
อ๋อนี่เหรอ
ครับผมถึงแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าหนาวเนาะหน้าลมท่านก็จะดูแห้งๆหน่อยครับแต่ก็ยังสวยนะแห้งก็ยังสวยอยู่ อ๋อ ผมมาถึงแล้วเด้อพญาเข็ก หนึ่งสัปดาห์ ไม่ได้มาเจอกัน ผมจะมาอีกทีนึงก็วันที่มาลานั่นแหละนะครับผมวันสิ้นเดือน นะครับ เดี๋ยวเชิญพญาเขกไป ไปเที่ยวมุกดาหาร อืม คือว่าน้ำลงเยอะมาก อัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนให้ดูเป็นคลิปก่อนแล้วจะไลฟ์สดให้ดู อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่า คนเยอะอยู่นะประมาณสักสี่สิบคนได้โดยประมาณที่อยู่ข้างในนี้นะประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบอะเออ แล้วก็ กระจุกละสิบสิบสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบละห้าสิบเกือบหกสิบเลยนี่ ข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังด้วย โอเค อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวจบคลิปเลย นะครับเดี๋ยวจะได้เตรียมไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดู ใบไม้ร่วง ถ่ายถ่ายเรื่อยถ่ายเรื่อย ใบไม้ร่วงพอดีแสง แสงแดดส่องเลยนะเห็นไหมแสงสะท้อนลงมา อ่าแล้วก็มีใบไม้ด้วยนี่ โอ้โห สวยมากเลยเมื่อกี้นี้
ตัวเองมายืนตรงนี้ตัวเองยืนตรงนี้สิ ยืนตรงแสง ไปก่อน ต้นไม้ได้อยู่
ตรงนี้ได้นะ โอเคขออนุญาตจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ